เฮ้ยตก
มามาบอกไปปลามันนี่นะมึง มามา มามามึงมามามึงมาไอ้เนี่ย มามา
โอ้ พี่ใหญ่ของเรา เฮ้ยตก โอ้ตก สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านน้องตุลานะครับผม อู้อู้อู้ อันนี้พี่มีนาครับผมพี่มีนา มีนาอยากไปกับน้องนะครับ น้องไปดื่มน้ำนะครับ วันนี้สามแม่ลูกจะไปออกงานนะครับผม โอ้ทั้งสามจะขึ้นรถนะครับผมออกงานนะครับออกงาน โอ้ เดี๋ยว ยังเหลือพี่มีนาครับยังเหลือพี่มีนา ไปมีนาไป
มาแล้ว มาแล้ว
นั่นมาจู
มามา มา บอกไปปลามันนี่นะมึง มามา มามามึงมามามึงมาไอ้เนี่ย มามา เออ เดี๋ยวนะไปไปเถอะไปขึ้นไปเออเออ
ปิดท้ายปิดท้าย พอพอพอ มาถึงแล้วนะครับผมมีนาตุลา ครับผมลุ้นระทึกกันนะครับ ทั้งลงทั้งขึ้นนะครับ ก็ยากพอสมควรนะครับ กว่าจะมาได้นะครับ ครอบครัวน้องตุลาครับผมครอบครัวน้องตุลาสามสาวนะครับ อัดรถคนจู้มาเลยนะครับ ไอ้พุทธโอ้โอ้โอ้ ตุลามาแล้วตุลามาแล้ว
มาแล้วนะครับก็ลงได้นะครับสาวฟ้าเห็ดของเรานะครับ ตุลาน้อย
โอ้
เล่นสั่งให้แม่นอย่างนี้ขึ้นไง
อันนี้ช้างเล็กนะครับอันนี้ช้างเล็ก
นะครับโอ้ตุลาครับ
ยังไม่ถึง2 ปีนะครับนี่
ครับคนหอด2 ปีครับอ๋อ
โอ้ คุณโจ้ หายห่วงเลยคุณโจ้สบายใจแล้ว โอ้สบายใจแล้วครับลงมาได้ครับผมสวัสดีครับ วุ่นเหนื่อยกันเลยนะครับวุ่นวายครับผม ครอบครัว อุลเวง ครอบครัวอุลเวงนะครับ ตุลาตุลา
พี่ชัยขาดแต่งตัวเสร็จยังครับยังนะครับผมรอสาวอยู่ต่อครับ
ครอบครัวอุลเวงเป็นอะไรคนโอ้ตื่นเต้นไหมครับ ไปโรงเรียนเลย
เอาไปไอ้เพื่อนไปโรงเรียนนะ
เอา
เดี๋ยวเราต้องออกกัน โอ้โต๊ะพี่โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไอ้โจ้เอารถเข็นกัน ครอบครัวน้องตุลานะครับผมมาแห่งานด้วยนะครับผมวันนี้ โอ้ ครอบครัวระเวง ยังดื่มน้ำกันเลยนะครับมีนา ครับผมสามสาวกระปุกลุกทั้งสามเลยนะครับผม ครอบครัวกระปุกลุกครอบครัวโตกลม นี่ตุลาครับตุลาน้อยโอ้จำมั่มมากเลยนะครับ จำมั่มจริง อุ้ยใหญ่มากๆเลยนะครับ แม่ก็กระปุกลุกนะครับโอ้ดูเต้านมนะครับไม่โตไม่อ้วนก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับดูครับ โอ้นมใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูบันท้ายครับ
จูบตาน้องอ๋อ จูบตาน้อง
โอ้ ตื่นเต้นตกใจเลยครับผม อันนี้รอดูครับผมน้องตุลาจะออกงานนะครับ นี่อันนี้6 ขวบนะครับนี่นะครับ พี่มีนา6 ขวบนะครับ พี่มีนา6 ขวบน้องตุลายังไม่ถึง2 ขวบนะครับ แม่22นะครับ แม่วันดี22นะครับ น้องตุลานะครับโอ้
มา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  มามามา มามา รู้เถอะมา
ตุลา
มามาถอย
ตุลาสวัสดีค่ะเร็ว
รู้เถอะมา
โอ้ดูขานะครับดูขาเป็นชั้นๆเลยนะครับ โอ้เนื้อหนัง
เอาเล่นสายยางแล้วนั่น เล่นสายยางแล้วหมูน้อยนะครับผมหมูน้อยเล่นสายยางแล้ว
ตื่นเต้นไหมตุลาจะขี่รถ ตื่นเต้นปะ โอ้ ลุ่นจนเอ้า
ไปไปไหน
ตุลา แล้วครับผมตอนนี้ ครอบครัวตุลาอาบน้ำเสร็จบุกบ้านเลยนะครับ
เก็บมาหมดเลย ไปไป ไปทางกันเถอะ ถอยมา มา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  มาถอยมา ไป รู้ถอย
ไปวุ่นวายมากๆเลยครับผมดูครับ
มา
เกิดอะไรขึ้นนะครับผมวุ่นวายมากเลยโอ้โอ้โอ้คุณยาย โอ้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  ถอยถอย
โอ้ย มามา
วุ่นวายจริงครับ ครอบครัวระเวง เดินไม่ไหวแล้วนะครับ น่ารักจริง โอ้ พี่ใหญ่ของเรา ตื่นเต้นอลเวงมากๆเลยครับผมตอนนี้ โอ้ ดูสาวของเรา โยนไปโยนไป ที่สั่งว่าเป็น โอ้ครอบครัวอลเวงครับผมครอบครัวอลเวง ฝั่งนี้ก็ตกใจนะครับ ผมสาวๆของเรา เห็นน้องๆครอบครัวตุลามาตกใจนะครับ หนูก็เหมือนรีบวิ่งเข้ามาหาพี่ดาวเลยนะครับ ตกใจนะครับ ผมตกใจก็เลยรีบนะครับ ทั้งร้อง เห็นครอบครัวตุลามารีบ ครอบครัวตุลาก็ไม่เคยมาเจอพี่ๆครับ เจอพี่ๆเยอะตื่นเต้นนะครับ พี่ๆก็ตกใจร้องใส่กัน เสียงดังลั่นเลยนะครับ ผมวันนี้งานนี้ต้อง ตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ผมงานนี้ รอชมกันนะครับ สามสาวอลเวงนะครับ นี่นะครับ ผม มาครบทุกเชือกแล้วนะครับ ผมมาแห่งานในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ